จริงๆ คอนเทนต์วันนี้ผมว่าจะมาติวว่าเราควรที่จะอัพของอันไหนกันแน่นะครับเพราะว่าเร็วๆนี้มันจะมี patch Al de baran ใช่ไหมเรายังสับสนอยู่ว่าเราจะต้องอัพขั้นของมันจริงหรือเปล่านะครับในบางอาชีพนะครับเพราะว่าบางคนอ่ะไม่รู้จริงๆ อันนี้เออเห็นเขาบอกว่าอัพขั้นเพื่อใส่การ์ดได้ใบก็อัพกันหมดทุกตัวเลยอัพหมดเลยชุดอาวุธประดับอัพแม่งหมดเลย แต่ว่าบางตัวเนี่ยมันไม่มันไม่ควรที่จะอัพส่วนนี้ หรือว่าบางตัวไม่ควรที่จะอัพส่วนนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะอยากเติมเกมนะครับแบบราคาถูกไม่แพงเลยเติมเองเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมครับสำหรับแพ็คใหญ่ แต่ว่าถ้าหากเราเติมกับเพจ overtopup นะครับจะเติมเพียงแค่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เราสามารถทักไปเติมได้ตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับเราสามารถแอดไลน์นะครับ at over underscore top up หรือว่าทักเข้าไปที่แฟนเพจ overtopup ได้เลยนะครับร้านนี้บอกเลยว่าบริการดีเติมถูกปลอดภัยนะครับเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่ว่า rate โปรโมชั่นเนี้ยเติมได้เฉพาะ สิบ โมงถึง สี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผม
อย่างตัวผมเนี่ยผมมีประดับทองอยู่นะเกินนิดนึง อย่างตัวผมมามีประดับทองอยู่ตรงนี้เนี่ยผมควรที่จะอัพมันหรือเปล่านะครับ ถ้าอัพมันอ่ะก็ใช้เหรียญมินิค่อนข้างที่จะโคตรเยอะเลย แต่ว่าผมก็ได้คำตอบมาเหมือนกันว่า เอ้ยผมเนี่ยไม่ต้องอัพมาแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้มีการอะไรที่ส่งผลให้มีประโยชน์สำหรับแอดมี skill ในเอ้ยแอดมิเบิลในส่วนของประดับ นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับ ใน patch ต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง การที่เราจะใส่ได้นะจริงๆมันก็เป็นการเลเวลแปดสิบขึ้นไปเนี่ยแหละเผื่อแบบเอาไปใช้ในการตัดสินใจด้วยนะครับ บางคนยังแบบเฮ้ยกังวลเครียด ผมจะใช้ประดับทองดีไหมพี่ ผมจะเอ่อทำอะไรอัพขั้นดีไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมจะอ้างอิงจากตัวผมก่อนนะครับ ทีเนี้ยไอ้ประดับทองนะครับไอ้ประดับทองของผมเนี่ยมันจะต้องอัพขั้นใช่ไหมเพื่อที่จะใส่การ์ดได้อีกใบแต่ว่าอัพแพงมาก แต่ว่าถ้าเรามามองในส่วนของ accessory นะครับ จะมี Buddy Knight เสกวอร์มแคมป์นะครับเอ่อพิโนมิน่านะครับ Dark Flame นะครับ แล้วก็อะไรสักอย่างนะครับ อ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะครับแอดเนี่ยจะต้องใช้ Final Key Damage ไหม ไม่ได้ใช้แอดเบิลไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็สะท้อนไม่ได้ใช้แอดก็ไม่ไม่ได้ใช้ แล้วที่เหลือก็เป็นดินไฟน้ำลมแอดมีดไม่ได้ใช้เลยแอดเบิลไม่ได้ใช้เลย ดังนั้นผมเลยตัดในเรื่องของประดับออกไปเลยนะครับ ว่าผมจะไม่ต้องอัพขั้นมัน ทีนี้มันจะมันจะทำให้ผมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นตรงที่ผมสามารถที่จะเก็บเพชรแล้วไปซื้อประดับปูโดยที่ไม่ต้องอัพขั้นได้ด้วยไม่ต้องอัพขั้นด้วย ผมเนี่ยจะต้องไปเน้นตรงไหน ผมเนี่ยจะต้องไปเน้นตรง headgear เพราะว่าการ์ดที่ผมจะต้องใช้เนี่ยคือการ์ดโจ๊กเกอร์อ่ะก่อนจะไปดูการ์ดโจ๊กเกอร์ดูการ์ด headgear ก่อน มีการ์ดหลักนะครับอ่ามาโจลูลอสใช่ไหมบัวแดงนะครับโจ๊กเกอร์นะครับ Clock Clock Tower Manager แล้วก็ Alarm นะครับอันแรกนะครับจะเป็นโบนัส healing สิบเปอร์เซ็นต์อันที่สองเนี่ยจะเป็นเด้ง เอช พี นะครับแล้วก็อันที่สามเป็นโจ๊กเกอร์การ์ดพิษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนการ์ดบอสเลยแม่งโคตรแรงเหมือนการ์ดแมงวันนะครับอืมแล้วก็ต่อมาเป็น Holy แล้วก็ Ghost แล้วก็ neutral damage นะครับ neutral damage นั่นแหละอ่าผมเนี่ยจะต้องหา headgear มานะครับ headgear ของโจ๊กเกอร์นั่นเองครับ ที่ผมจะต้องเล็งคือ headgear เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกเอ่อผ้าคลุมรองเท้า armor ล่ะจำเป็นต้องใส่ไหม มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วอย่างคือมันทำง่ายนะครับ ชุดขาวมันก็แค่เปลี่ยนเป็นชุด แปดสิบ นะครับ แล้วที่ผมจะต้องเน้นอย่างหนึ่งก็คืออาวุธนะครับ นั่นก็คือ Final Attack Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเพื่อนๆแคปไปพิจารณากันได้นะว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องอัพ เออเพิ่มเพิ่มตรงส่วนนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนักธนูต้องเพิ่มส่วนไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง สิ่งของที่ผมจะต้องเน้นก็เป็น headgear นะครับก็ตั้งแต่ปูขึ้นไปเป็นส่วนของหัวอ่าดูตรงนี้ก็ได้ ตั้งแต่ปูแล้วก็มายาขึ้นไปนะครับ ก็แพงอีกนะครับ แม่อาจจะต้องรอของกิจกรรมนะครับ หรืออาจจะเป็นล็อบเตอร์นะครับหรือว่าเป็นหัวกบของมินิหัวมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้ารอต่อไปมันอาจจะแพงก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้มันก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะครับ tier สองเนี่ยนะครับเริ่มที่ หกเจ็ดหมื่นโอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับ YouTube จะลงแต่คลิป stream แต่ใน Facebook นะครับบ๊ายบาย ขอให้ฝันดีทุกคนครับ